อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JMJ แบบที่ทุกคนเคยรู้จักนั่นแหละ <laughs> โอเคเมื่อกี้แค่แล้วเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น้องคนหนึ่งอยากให้ผมเล่นทางอากาศใช่ไหมจัดให้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> น้องคนนี้แหละประท้วงผมมาหลายรอบแล้วครับอยากได้อากาศดีนักใช่ไหมอ่ะจัดให้แต่ว่าที่นี่ที่ผมแบบลืมบอกครับคือว่าอากาศผมเนี่ยอัพน้อยมากๆเลยครับดูสิครับ ดู G5 ผมสิครับดูเกาะดูเลือดสิครับเกาะป่านี้ควรจะเป็นเวล6เวล7ของผมยังเวล4เองและดูเลือดสิครับ เวล7ใช่ไหมป่านี้มันต้องเป็นเวล9เวล10แล้ว damage ยังเวล5อยู่เลยครับ G5 ผม no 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 แปลกทำไมผมตั้งปกคลิปว่ากองทัพอากาศของต่อต้านดิแปลกๆโอเค พอครับศึกนี้เจอคนโหดนะครับมันก็รับชมรับฟังกันเลยครับเวล18 39 38นาที ไม่ต้องพูดถึงคนโหดจบ ลุยกันเลยเย่ พูดเหมือนกับพี่ชิวัตรเจอกันเย่ ก็เหมือนกับพี่ชิวัตรนี่แหละอย่างชอบเลยครับช่องพี่แกเนี่ย กรงเล็บชายหาดใครๆก็ แบบนี้แหละที่ผมเล่นทีไรก็ปานกลางชนะหรือแพ้นั่นแหละแล้วแต่ เอาละ ดูกันเลยครับคุณท่านผู้ชมเอ๋ยเดียว แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคุณน้องอยากให้ผมเล่นอากาศใช่ไหมอ่ะจัดให้ โอเคผมก็สร้างทหารแล้วนะครับ เก็บทรัพยากรเหมือนกับ ต่อต้านทุกวันนี้ <laughs> ก็จำเป็นแล้วไม่ใช่หรือ ที่เก็บทรัพยากรแบบจำเป็นก็เหมือนกันนั่นแหละจบ ที่เกียจอธิบาย เอ้ยศัตรูมันก็ชั้น2แล้วก็ลงเก็บทรัพยากรนี้อยู่ก็ไม่ค่อยเก็บได้ดูฐานทัพผมสิครับเรียบร้อยนึกว่าจะ easy ใช่ไหมแต่ที่ไหนได้โคตรยาก <laughs> ลดเสียงนิดนึงนะเพราะว่าเสียงเกมมันอาจจะดังไปหน่อยครับท่านผู้ชม โอเคอันนี้อาจจะพอได้อยู่นะ แล้วก็ boost เรือลาดตระเวนนะครับเพื่อเก็บทรัพยากรให้เร็วขึ้นไงล่ะ ความเร็วคือความเร็วต้องเหนือแสงครับความเร็วมันต้องเหนือแสง เวลาโอเค boost ก็ 50% ก็ยังดี เรื่องของมันประเมินแล้วก็ปานกลางครับ <laughs> ฐานราบซ่อนไว้ตรงนี้เพื่อระแวงว่ามันจะเอาเรือพิฆาตไหม ถ้าไม่เอาก็ปลอดภัยไป อันนี้ก็เป็นการต่อสู้ที่น้องอยากเห็นเครื่องบินใช่ไหมจัดให้เลยครับอยากเห็นเครื่องบินใช่ไหมจัดให้เลยจัดให้เลย ผมเนี่ยอัพน้อยนะครับน้องเอ๋ยอีกอย่างครับผมลงทุนไปเยอะอีกต่างหากผมใช้ boost ทรัพยากรทองไปเกือบ20มั้งเนี่ยป่านนี้ <laughs> เกรงใจผมนะครับน้อง คุณผู้ชมที่แบบประท้วงให้ผมเล่นอากาศนะครับ เกรงใจผมด้วยครับสักอะไรนะ พอใจยังจบเราเล่น ขึ้นชั้น3ขึ้นชั้น4เลยชั้น4ภายในไม่เกิน10 นาทีไม่ต้องถามหรอกทำไมขึ้นเร็ว บูททองสิครับรออะไร โอเคอยากเห็นอากาศใช่ไหมจัดให้เลยครับท่านผู้ชมเราเล่นไอ้คนนั้นเด็กน้องคนนั้น อยาก เห็นอากาศผมจะไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ศัตรูยังครับศัตรูเนี่ยเหมือนมันเอาไต้ฝุ่นด้วยซึ่งเกาะของจิ บักอีกแล้ว <laughs> บักบ่อยเหลือเกินจัดให้เลยครับ ไปตอนนั้นปุ๊บศัตรูเนี่ยมันจะเหมือนจะเอา Fortress รัชนี่แหละหรือเอาทหารพีจีผสมกับ Fortress นี่แหละมาแล้วครับศัตรูนี่ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องถามหรอก G5 ผมไปปุ๊บ จะได้เพิ่มเบิร์นบันปั๊บและดูเกาะดูเครื่องบินผมสิครับยิงไม่ถึงคือดูสิครับดูสิครับเจ ดูสิครับน้องเอ๋ยดูสิท่านผู้ชมเอ๋ยดูสิที่ผม G5 ผมอัพน้อยแค่ไหน อัพน้อยจริงๆครับไม่ต้องพูดถึง โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหผม boost ทองโป้ป้องกันขนาดหอปืนใหญ่ผมเยอะขนาดยังสู้ไม่ได้ อือหืออือหืออือหือพอใจยังครับคุณน้องเอ๋ยพอใจยังก็มี G5 ผมล่วงหมดเลย แต่ก็ถือนะ ใต้ฝนก็ตั้งกี่ลำวันนั้นน่ะ ผมเนี่ยไม่ใช่ pro player แห่งเกม Art of War ครับแต่ผมแค่รู้เทคนิคเฉยๆนะการอัพของผมไม่เยอะเข้าใจ ดังนั้นผมสอดแนวมันปุ๊บมันกำลังขึ้นชั้น3ปลอดภัยอยู่ผมชั้น4นานแล้ว ผมต้องสร้างรถควันแล้วก็ jungle นะครับเพื่อความปลอดภัยอย่าไว้ใจสมาพันธ์ น้องเห็นอากาศผมเลยผมก็จัดให้ boost ทอง การคืนชีพไม่ใช่แบบคืนชีพกลับมามีชีวิตใหม่นะคืนชีพก็แบบฮิวเลือดนี่แหละ G5 ก็มีประโยชน์นั่นอย่างหนึ่งก็คือว่าสอนแนวศัตรูได้ดีแบบก็สอนในนั้นแหละก็ไม่สลับสอนแนวอย่างเดียว อู้ อู้อู้อู้ อู้ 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 อุ้ยเกือบรอด อ่ะพอใจยังครับพอใจยัง <laughs> พอใจยังนี่ถามจริง แปลกฮะตั้งชื่อปกคลิปว่ากองทัพอากาศของต่อต้านแต่เสือก เครื่องบินผมร่วงหมด ตอนคลิปก็ผมไม่ใส่เอฟเฟกต์ เพลงนะเอฟเฟกต์เสียงก็ใส่เพลงเดียวก็ยังดีไงล่ะ จ้าง jungle ต่อไปผมจะเอารถนี่ไงรถขวัญ <laughs> ผมก็ boost ทองรัวๆเลยครับผมไม่หยุดเลย เปรียบเหมือน เอ้ยชั้น2ชั้น3ชั้น3โอเคนี่จะเอาเอ้ยชั้นอะไรวะชั้น2ชั้น3วะดูไม่ออก <laughs> โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่น้องประท้วงให้ผมแบบให้ผมอยากให้ผมได้อากาศดีนักใช่ไหมอ่ะจัดให้เป็นไงล่ะเครื่องบินผมร่วงหมดเลย <laughs> โอเคซึ่งน้องตอบแทนหน่อยที่แบบกดไลค์แล้วก็ กดติดตามพี่ยังแล้วก็ดูแล้วก็คอมเมนต์ผมบ่อยนะครับ เกรงใจที่ผมลงทุนไปด้วยครับ อ๋อ jungle ตั้งหลักตรงนี้ครับการข้อดีของต่อต้านคือว่าเอาทหารเราไว้ในป่าไงล่ะซุ่มยิงในป่าเอ้ยแล้วเนี่ยสอดแนมในป่า คอยเป็นหน่วย ตรวจคอยเป็นหน่วยตรวจการนะครับและหมอนี่มันสร้างป้อมตอร์ปิโดกลัวผมเอาเรือจระเข้บุกหรือผมไม่มีผม ยังชั้นหนึ่งเลยนี่คือข้อเสียที่สหพันธ์ไม่เอาทางอากาศครับคือว่าไม่สอดแนมไงล่ะ น่าเสียดายมากเลยครับฝ่ายสหพันธ์นี่ สำหรับสหพันธ์ก็เปรียบเสมือนอ่ะผมขออธิบายนะครับก็คือโอ้ย โอ้ โหไอพวกสาย RPG เอ๋ยเจอดีแน่นอน เนี่ยครับข้อดีของตาต้านคือแมปนี้ก็คือว่าใครไม่เอาอากาศถือว่าเซ็งเลยครับหรือหมายความว่า มีสิทธิ์แพ้แบบจะว่าไงดี เหมือนแบบ70-30โอ้ โห โอ้ โห โอ้ โอ้เยอะเยอะเยอะจังหวะนี้มันเยอะจริงๆ โอ้ โอ้ฐาน RPG ล้วนๆโอ้ my god โอ้ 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 เยอะเกินไป จัดไปครับเยอะดีนักใช่ไหมจัดให้ฮอผมก็นี่คือครับนี่คือผมเห็นมันมาได้ไหมอ่ะจัดให้ RPG เนี่ยผมไม่เอาเป็นหน่วยโจมตีครับเป็นหน่วยล่อเป้าเฉยๆครับ คุณคิมก็อย่าเพิ่งทักมาได้ไหมเข้าใจการอัดคลิปอยู่โอเค ก็คุณคิมนี่แหละที่เล่นกับผมสองสองนี่แหละ ทักอะไรนักหนาวะ ขออภัยนะครับคุณคิมที่ดูคลิปนี้ <laughs> ชอบฉากนี้ชอบ feel นี้จริงๆครับ วิธีกูด โอ้ไม่โอ้ไม่นะ G5 ผมก็มาช่วยแต่โดนไต้ฝุ่นแต่โชคดีที่ไต้ฝุ่นไม่ตั้งตัวครับถ้าตั้งตัวนี่ผมแตก G6 G5 ผมแตกนานแล้ว ไอ้ฮีดเลยทีเดียว อือหืออือหืออือหือ อ้าวไต้ฝุ่นอ้าวไต้ฝุ่นเรียอ้าวไต้ฝุ่นตั้งตัวทำไม อู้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 นั่นไงรู้เลย อ้าวไต้ฝุ่นตั้งตัวอ้าวไต้ฝุ่นตั้งตัวเฉยคุณก็รู้ไต้ฝุ่นมีข้อเสียก็คืออะไร <laughs> เจอต่อยเจอตุ๋ย คุณก็รู้ jungle เนี่ยมันยิงไกลอยู่นะโอ้ตายจีมันก็มาช่วยสินะจัดไป เอ้ยมีออมดาวน์ตั้งตัว แตก อุ้ยถึงนั่นน่ะ แตก หนึ่งแต่พี่สวยเฮ้ย จัดไปครับไอ้พวกสายทหารในบีจีเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นิดนึงนิดนึง อุ้ยเดี๋ยวรอดตาย ถอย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 สวยแบบงดงาม สายแบบนี้ต้องเจอดีสินะจัดไป ถ้าเอาทหารราบเลยรออะไร เอาไอ้ถังนั้นแตกแล้วเหรอ ไว้อะไรกับรถถัง jungle เมื่อกี้ด้วย ตอนนี้อีกทีหนึ่งก็ วู้ไต้ฝุ่นล้วนๆแล้วก็ทหารกี่ลงนั่นน่ะ1 2 3 4 5ลงโอ้พระเจ้าก็อชเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างครับพอฮอไว้ข้างบนนี่คือข้อเสียเปรียบที่สหพันธ์ไม่เอาเครื่องบิน ผมก็เอาเครื่องบินเลยครับคุณน้องอยากเห็นเครื่องบินใช่ไหมอ่ะพอใจยัง โอเคซึ่งแบบจะว่าสิ่งที่ทำให้ผมแบบมีได้เปรียบก็คือว่าผมเอาฮอเนี่ยศัตรูไม่เอาฮอจะไม่เอาเครื่องบินในอากาศใช่ไหมอ่ะ ผมก็ฮอไว้ข้างบนนี้เพื่อเป็นหน่วยตรวจการแบบคอยเห็นศัตรูมาตอนไหนผมจะได้ตั้งรับทันไงล่ะ นี่คือข้อดีของนี่คือข้อดีโอ้อ๋อมันส่งทหารราบมาตายเฉยๆครับไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ชิวๆครับ อู้ อู้ อู้อู้อู้ ทอเลนมาได้มาเฉย ทอเลนมาเฉย ทอเลนมาเฉย ไต้ฝุ่นก็มาว่ะ จัดไปจัดไปใครห้าม ไม่มีใครห้าม ผมเอาทหารราบไปตายเองครับโอ้ไว้กับไว้อะไรกับทหารราบด้วย <laughs> ผมเอาไปตายเพราะอะไรรู้ไหม เฮ้ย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 ฮันแน่คุณก็ รู้ผมจะเอาอะไร ทุบนี้ทิ้งแม่งเลยครับ เอานิวเคลียร์สิครับรออะไร โอเคศัตรูมันก็สร้างกับทหาร ผมเอา G5 ไปหลอยบังเกอร์ของเขาครับ ก็นี่คือวิธี นี่คือสไตล์การเล่นของต่อต้านครับคล่องตัวน้อยแต่ถึกนะ ถึก โอ้ ล่วงสองลำ <sighs> ผมต้องกลับไปอัพ G5 แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้ G5 เลยไม่ได้อัพครับ เรียบร้อยคุณก็รู้อาวุธหาปันไรอู้ อู้ เฮ้ย เฮ้ย บักอีกแล้ว <laughs> หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก ทอเลนหกสุดกี่ขันนั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วทางวิธีหนึ่งแล้วก็ไต้ฝุ่น มันคิดว่าผมเอาแต่ใช่ไหมเอ้ยคิมเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้พูดว่าคิมคุณคิมใช่ไหมเออเมื่อกี้ผมคุยกับคุณคิมแบบเล่นเกมอื่นเก็บเล่นเมื่อกี้เล่นด้วยกันนะเนี่ยก็ติดคำว่าคุณคิมบ่อยมากเลยครับโอเคดูกันต่อครับ อันนี้ก็คือเทคนิคของผมครับก็คือว่าผมเอารถควันไว้แนวหน้าครับ คิดว่ารถทหารผมจะอยู่ตรงหน้าตรงนี้ คิดว่าทหารผมเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าใช่ไหมครับเพราะว่ารัศมีควันศัตรูจะเห็นแค่ประมาณ ตรงหน้าอย่างเดียว มันคิดว่า jungle ผมอยู่แนวหน้าแต่ที่ไหนได้ อยู่แนวหลังครับเฮ้อ เปรียบเสมือนกับทหารแค่เอ้ย <laughs> ฉากนี้เป็นเหมือนกับกองทัพอังกฤษที่ไม่กองทัพเหมือนกับกองทัพประเทศอังกฤษในตอนที่ประเทศอังกฤษล่าอาณานิคมจะเป็นทหารเรียงแถวตรง แล้วก็จะมีแบบลุกขึ้นเดินหน้าหมอบยิงมันกับ ดู <laughs> สิครับ <laughs> อย่างชอบเลยครับ อย่างชอบเลยครับจากการบูททอง ทอเลน ทอเลนทอเลนทอเลน ทอเลนยิงปุ๊บเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าหยุด ตั้งตัวยิง <laughs> ทหารราบคอยเป็นตัวป่วนครับ <laughs> อย่างชอบเลยฉากนี้ อย่างชอบเลย สู้อย่างต้องยอมอู้ โดนแรงระเบิด แบบร้ายแรงนะครับ โอ้โห มันมีร้องมีร้อง ถอยสิครับเราเลย ระวังก็โลยาโมโตเสียเวลา นิวเคลียร์ต้องมา อ๋อสอดเฮ้ย มีไอหมอนี่เอารถเจาะเอารถสร้างเกราะนะจัดให้ ใช่ไหมจัดให้ผมเอานิวเคลียร์แจกผมเอาลูกตุ้มแจกให้มันสักหนึ่งนัด เรียบร้อย แต่ว่าทหารผมตั้งรับตรงนี้ 20 วิใช่ไหมจัดให้ น่าเสียดายครับ คือว่ารถสร้างเกราะไม่ได้ ลืนตาในสนามรบในวันนี้ ผมบูทนี่เพราะว่าผมเน้นทำอาคารครับไม่เน้นทำอะไรอย่างอื่นหรอก เอออย่างนี้แหละวิวอย่างชอบเลยครับ Attention nuclear been detected บึ้มวู้เอาเฮ้ยฮอผมแตก น่าจะถอยฮอกลับหลังเนี่ยไปแล้วผมอยากเห็นวิวเนาะ ป่านนี้ศัตรูมันคงจะยอมแพ้แล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ศัตรูได้ออกจากสนามรบแล้ว ส่วนระหว่างการโลนยังมันเสียเวลาสัญญาผมเสร็จหมดแล้วเลยก็ไม่ได้ทำนะ นาจีอู้ทหารจีพอทหารรับไปสอนในอีกทีนึงก็เยอะมาก ผมก็ เอ้ยชั้นเอ้ยผมอัพชั้น3ทำไมวะ ผมก็อยากเห็น น้องอยากเห็นกองทัพอากาศผมแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมจัดให้เลย เอ้ยลืมไปป้อมตอร์ปิโดมันยิงเกาะ2แรงมากแต่เกาะ3ไม่ค่อยแรงเลย jungle ผมแตกอีกแล้วแต่โชคดีที่รถควันมันกระจายแบบนี้ก็ดีนะ สวยงดงามครับจังหวะนี้สวยงดงาม ผมเอาตั้งตัวไปเพื่อแบบผมไม่อยากทำอะไรกันผมอยากให้ G5 ของผมเก็บที่เหลือนะ เป็นไงล่ะสวยแบบงดงาม ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของ G5 เนาะโอ้โห10 ลำพอดีเป๊ะเลย จัดให้ครับน้องน้องอยากเห็น G5 ผมจะไหมจัดให้เลย กองทัพอากาศของต่อต้านที่แท้จริงนี่ครับกองทัพอากาศของต่อต้าน ยังชอบเลยครับจังหวะฉากนี้ยังชอบเลยครับ แตกอู้อาวุธทองไปด้วยนะมันยิงแรงมันก็ยิงแรงแล้วก็เพิ่มความเร็วอีกต่างหาก เมียทำไม3,000ตามไม่ทัน นี่ครับน้องเอ๋ย น้องพอใจยัง G5 ผม น้องพอใจยัง นี่อู้ หู ทีเดียว ก็น้องถูกใจสำหรับคลิปนี้ ก็น้องขอมาอยากให้ผมเล่นอากาศใช่ไหมจัดให้เลยแต่อากาศผมเครื่องบินผมเนี่ย โดนสอยร่วงหมดเลย อู้เฮ้ยตกลงมันเอาตกลงเนี่ยศัตรูมันอัพอาคารดีหรือเปล่าเพราะ G5 ผมมันยิงแบบเข้าแบบง่ายๆได้เหลือเกิน ไอ้เอ้ย เฮ้ย อู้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 เพื่ออะไร แตกเฮ้ยหนึ่งนัดหนึ่งนัดเฮ้ยหนึ่งนัด พระเอกของเรามาแล้ว น้องถูกใจฉากนี้ใช่ไหม G5 อากาศของผมเป็นไงล่ะ เปราะมากล่วงง่ายต่างหาก <laughs> แตกพระเอกของเรา MVP ให้กับ G5 ลำนี้หน่อยครับ G นี่โชว์เหนือฟ้านะครับโชว์เหนือฟ้าที่แท้จริง โชว์เหนือโชว์เทความเท่ต่างหากเยี่ยมเลย ใช่เช่นนั้นนะครับ กลัวจะหาการต่อสู้ทางอากาศที่พอดีนะครับไม่พอดีหาอะไรวะเจอล่วงง่ายชิบหายโอเคแต่วันนี้ไว้ แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเจอกันเย้